โฟกัสไม่อยู่ ความจำแย่ สมองล้าเรื้อรัง นี่คือสัญญาณที่ร่างกายบอกว่าเซลล์สมองของคุณต้องการตัวช่วย Fosfoser มี Phosphatidylserine และ Phosphatidylcholine สารอาหารสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์สมอง ช่วยทำให้สมองสื่อสารกันดี โฟกัสแม่น ลดสมองล้าได้จริง ไม่ใช่แค่บำรุง แต่ฟื้นเซลล์สมองโดยตรงค่ะ วัยเรียน สมาธิสั้น จำไม่แม่น Phosphatidylserine และ Phosphatidylcholine ช่วยเพิ่มความจำและการเชื่อมโยงข้อมูล ทำให้เรียนรู้เร็วขึ้น วัยทำงาน ทำงานหนัก สมองล้า คิดช้า Fosfoser ช่วยให้โฟกัสดี ตัดสินใจไว ลดความเครียดระหว่างวันอีกด้วย ผู้สูงอายุ อายุเพิ่มเท่ากับความเสี่ยงสมองเสื่อม แต่ Phosphatidylserine และ Phosphatidylcholine ช่วยคงความจำ ฟื้นสมองให้ทำงานเหมือนเดิมค่ะ มีงานวิจัยพบว่า Phosphatidylserine ช่วยเพิ่มความจำได้ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยสร้างสารสื่อประสาทที่จำเป็นต่อความคิด ความจำ และอารมณ์ อย่ารอให้สมองเสื่อมก่อนดูแล เสริมสร้างลึกระดับเซลล์ด้วย Fosfoser สมองดีทุกวัย เริ่มวันนี้ค่ะ Fosfoser สมองดีเริ่มจากเซลล์